มันไม่หนุกอ่ะ อ่ะ Headhunter กันอยู่ไหนวะ สั่งแมงใส่นี้แหละ
Into the mouth. Nice.
เฮ้ย แบบแรกก็ได้เลยวะ เฮเน่ what the fuck อะไรวะเนี่ย
One hour later.
มันมีเงินเท่าไหร่ตอนเนี้ยร้อยเจ็ดอโปไปเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยสี่สิบห้าว่ะซื้อสองไป ไปดิ ไปดิสองเป็นห้า ง่ายๆเพียงแค่คลิก สองสี่เฮ้ยสี่แล้ววะ อีกสองเลย เหลือหนึ่ง อีกสอง สี่ห้าแล้วอ้าวครบเลิก อ้าว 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 อ้าวง่ายง่ายจังวันเนี้ยเอาวันนี้ง่ายจัง อะไรวะเนี่ย <laughs> อ่ะได้ด้วยเหรอวะ อย่าหยุดเหรอเชี่ยอย่าหยุดวะ อย่าหยุดที่หนึ่งเส้นวะเชี่ยไปดิ สองเป็นสี่เฮ้ย อีกแล้ว สองเป็นสามเฮ้ยสอง สองเดิม สองเป็นสามเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสองเป็นสี่เฮ้ย เฮ้ย สิบเอ็ดใบเฮ้ย what the fuck เฮ้ย ได้เหรอวะ What เฮ้ย ได้เหรอวะ <laughs> <laughs> นี่ เฮ้ย พอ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  ก็ต้องพอสิครับแบบนี้ เฮ้ยเศษใบว่ะใบละสี่สิบห้า ก็เป็นเท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบห้า
Two hours later.
แล้วก็ โอเค สามารถทำให้พวก damage ไอ้พวกพวกช็อคพวกอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกสถานะต่างๆอ่ะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือสมมติว่าเราช็อค อ่าเราช็อคเราช็อค ยี่สิบใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่มเพิ่มเอฟเฟกต์ของไอ้พวกนี้เข้าไปอ่ะมันจะทำให้คือมันแรงมากเลยอ่ะอันนี้เอาเนี้ยนะเอาจริงนะจริงผมก็อยากได้นะมันแพงว่ะเฮ้ยจริงเราซื้อได้แล้วนะเว้ย ซื้อป่ะ ซื้อเลยป่ะไหนก็มีตังค์แล้ว เท่าไหร่วะ Forbidden Fate สี่สิบเฮ้ยสี่สิบขายจริงเปล่า ร้อยเก้าสิบเลยนะ สี่สิบขายจริงเปล่า ขายจริงเปล่า จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่จริงอะหลอกไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยขายจริงเฮ้ย ถามจริงเฮ้ย หรอ จริงวะ เฮ้ยจริงหรอ จากร้อยเก้าสิบเหลือสี่สิบหรอเฮ้ยขอบคุณครับ <laughs> มีอีกป่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าไอ้เฮียมีอันเดียวด้วยในตลาด สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าพอด้วยซื้อแม่งเลยสัตว์ ได้เงินมาแล้ว ถูกจังถูกจริง อ่าไหนก็มาละสองสามสี่ ไอ้จากคนจากคนรวยกลายเป็นคนจนอีกครั้งแต่ประหยัดมาร้อยห้าสิบดีวายอ่ะ <laughs> เขาเขาตั้งมาห้าวันแล้วอะ <laughs> เฮ้ยแล้ว Forbidden Flame แม่งมีอันเดียวในตลาดตอนนี้ หรือว่ามันออฟไลน์ปะออฟไลน์เยอะปะแปดอันวะโหสามร้อย แต่ก็ยี่สิบสี่วันเดือนหนึ่งแล้วอ่ะอืม สี่เจ็ดเก้า Fully Nature โอเค ไป thank you ครับ
One hour later.
สี่ร้อยแปดสิบดีวาย คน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 ที่สองออนมาอาจจะแบบเหลือแค่สามร้อยก็ได้นะ แต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> มันได้คู่พอดีก็เลยยอมซื้อมาเลยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าดีวาย ล่าขายแล้วราคาดี เฮ้ย
Till it's cool,
เฮ้ย
just cool,
เอา
into the mouth.
เอา เอา
Nice.
เอา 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 เอาเรียกว่าไอ้สัตว์มาว่าวันนี้ เอาว่ะ โอ้